สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Altis 08 นะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่อง 3ZZ เกียร์ออโต้ 1.6 นะครับ มาด้วยอาการวิ่งอืดเร่งแซงไม่ทันใจกินน้ำมันนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ลูกค้าตั้งใจมาไล่ข้างกับเราเลยนะ เห็นผลงานของเราใน TikTok นะครับ ต้องบอกงี้เนาะ ทางอู่เนี่ยก็ทำการเช็คนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เคยใช้แก๊สมาแล้ว 400,000 โล แล้วกลับมาใช้น้ำมันแล้วรถมีอาการวิ่งอืดนะครับเร่งแซงไม่ทันใจเนาะ ก็เลยมาให้ทางอุดมวันเนี่ยไล่ข้าง สิ่งที่เราได้ไล่ข้างลงไปคันนี้ก็หนึ่งเลยมี test ล้างหัวฉีดนะครับ เก่ามาหัวฉีดทะลุหมด 4 หัวเรา test ล้างตีกรองใหม่จนเท่ากันนะครับ แล้วก็จะมีหัวเทียนอิเรเดียมนะครับช่วยในการจุดเผาไหม้ได้ดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ปากลิ้นเร่งของเก่ามา 45 มิลลูกค้าสั่งขยายเป็น 48 มิลนะครับ โดยคว้านขยายใบกลาง แล้วก็ผิวของเราเนี่ยการยิงทรายนะครับ แล้วก็มียิงโลโก้แบบสวยงามนะแล้วก็จะมีเปลี่ยนผ้ากรองนะครับช่วยการ flow อากาศได้ดีกว่าเดิมนะครับลูกค้าก็สั่ง reflash นะครับเป็นสเต็ปน้ำมัน E20 นะพอยกเลิกแก๊สไปแล้วก็ต้องใช้ E20 นะมันถูกที่สุดนะแฟลชลงไปก็มีปรับองศาไฟให้เหมาะสมสำหรับน้ำมัน E20 มีบิด VVTi เรียกอากาศในห้องเผาไหม้ได้มากกว่าเดิม มีปรับ closed loop open loop เหลือเพียง 1.5 วิ แล้วก็มีการเปิดรอบ คันนี้เปิดรอบไปลึกๆนะ7,200นะต้องบอกว่าตึงมากนะครับสำหรับ 3Z นะสิ่งสุดท้ายคือลูกค้าสั่งใส่ header นะครับของอุดมวันเรซซิ่งเป็นดัด CNC นะครับทั้งท่อนนะครับดัดยันจุดรวมเลยนะครับแล้วก็จะมีชุด kit ปลายท่อเป็นสเต็ปของอุดมวันด้วยนะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงปลายท่อกันดีกว่าว่าเสียงปลายท่อของอุดมวันเป็นยังไงป้าย จากที่เราได้ฟังเสียงกันแล้วนะครับ ก็แน่นๆนุ่มๆ เสียงตัดเพราะๆสไตล์อุดมวันนะครับ ถ้าใครมี Altis ตัวนี้นะครับ อยากไล่ข้างเสริมความแรงก็ติดต่อที่อุดมวันเรซซิ่งได้เลยนะครับ โย